แต่มันไม่ค่อยดกนี่แหละ แต่ก็ดีแล้วแหละ วันนี้ชิมอีกรอบหนึ่งเมื่อวานชิมแล้วผ่านก็เลยสั่งไปเพิ่มแค่สองกิโลแล้วก็สั่งหอยแครงลองมาชิมสองกิโลแล้วก็นางรมสามกิโลแล้วค่อยไปคิดดูอีกทีว่าจะเอาเพิ่มไหมเนาะ โอ้ย จะเอาสตรอเบอรี่ไปให้คนแก่นะคะ เพราะว่า ไปทำงานละ และวาง รถพ่วงกับน้องชายไปเอา ไปขนของ ที่ บ้านแม่เอารถพ่วงไปขนของที่บ้านแม่คงจะไปขยะ ไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ เมื่อวานเนี้ยสตรอเบอรี่เยอะเลยที่จะแบบ ไม่นี่อ่ะ ที่ยังไม่ค่อยแดงดีแล้ววันนี้ก็เลย เก็บสตรอเบอรี่ ว่าวันนี้พี่คิดไม่ได้กินสตรอเบอรี่นะเดี๋ยวจะไปแบ่งคนแก่สองคน ถึงละคนแก่คนแรกเดี๋ยวจะ เอาสตรอเบอรี่ที่บ้านให้ชิม เหมือนจะนั่งกินข้าวอยู่นะ แต่คนเนี้ยเขามีผลไม้เยอะแล้ว เดี๋ยวขอตัวเอาสตรอเบอรี่ไปให้เขาชิมก่อน ตอนนี้อยู่ Francis Francis เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ออกชื่อไม่ถูก เดี๋ยวจะกินน้ำกับพี่คิดแทน จะ หอบ เลิกงาน สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ขับไปที่ Big Max ไปซื้อโฟมแผ่นใหญ่สองแผ่น แล้วก็ซื้อสเปรย์อะไรไม่รู้ที่พี่คิดบอก ดีนะที่มาถึงในเมืองตอน ห้าโมงกว่าแล้วคนแบบรถมันไม่ติดเนาะเพราะว่าเขาออกกันไปหมดแล้วใช่ปะ แล้วก็ขับจาก Big Max ไปที่จูล่าร้านยูล่านี่ไปซื้อ อะไรไม่รู้ของพี่คิด นี่แล้วก็ไปร้าน ร้านเอเชียนิดหน่อย แล้วก็มาแวะกินข้าวก่อนกลับบ้าน ดูสภาพหลังเลิกงาน ทำเสร็จแล้วหนึ่งเรียกว่าอะไรวะหนึ่งสำรับเหรอ <laughs> แล้วก็อันนี้อันนี้ไม่มีถ้วยตะอะไรนะคะมีแต่ถ้วย อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ใกล้จะหมดแล้วอันนี้เป็นสูตรสำหรับข้างวัง เดี๋ยวมาชิมอันนั้นดีกว่าแต่เขายังไม่เขายังไม่เย็นเลย เดี๋ยวเรา ชิม สูตรนี้ไม่ค่อยหวานนะคะ แต่การนึ่งคือดีมากห้านาทีกับห้านาทีไฟแรง หน้าขนมก็ดีแต่เสียดายที่หน้าขนมไม่ได้ใช้อร่อยดีเอ้ยไม่ได้ใช้ ยี่ห้อไทยนะนะขนมเพราะว่าเอายี่ห้อไทยไปผสมไอตัวข้างล่างแล้ว อันนี้ถาดที่หนึ่งอันนี้ถาดที่สองกำลังนึ่งแล้วก็เหลือหน่อยหนึ่งนะคะแต่แป้งเนี่ยเหลือเยอะมากเลย อาจจะทำพรุ่งนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่าอร่อยป่ะเดี๋ยวลองไปชิมก่อนนะ จะมาชิมกุ้ยช่ายนะคะกุ้ยช่ายผักกาด
เก่งยังมีอิสระในการใช้ชีวิต ไม่มีปัญหา
เปรี้ยวอีกแล้วอ่ะเพราะว่า เคสมันแบ้วมา ชิมอุ้ยเหี้ยร่วง อืมน้ำจิ้มเปื้อนเสื้อจนได้ ใส่กระเทียมเจียวไปด้วยนะคะกระเทียมเจียว โอ้ยของโปรด อืม อร่อย อืม ให้ตายสิพระเจ้าจอย อืมอร่อย